ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เคล็ดลับในการทำทานแบบไม่เสียเงินที่หนุนดวงเราให้ได้งาน ได้บ้าน ได้รถ ได้ทุกอย่าง โอวาทธรรมคำสอนโดย หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ บางท่านคิดว่าการทำบุญต้องเสียเงินซื้อของไปถวายพระเท่านั้น หรือว่าการใส่บาตร ซึ่งบางท่านอาจจะทำได้ยาก บางท่านไม่มีเวลา บางท่านไม่มีปัจจัย บางท่านไม่สะดวกด้วยประการต่างๆ หากเราไปรอเวลา เมื่อไหร่เราจะได้ทำทาน เมื่อไหร่เราจะได้อานิสงส์ บางทีการทำทานด้วยของได้บุญน้อย เป็นเพราะอะไร ทำเพราะจำใจบ้าง ทำเพราะแก้บนบ้าง โกงเขามาทำบุญบ้าง การให้ทานในสัตว์เดรัจฉานได้ผลหนึ่งร้อยเท่า ให้ผีก็ได้ผลกลับมาเช่นกัน อย่าลืมว่าในโลกทิพย์เราเอาของไปให้เขา เขาก็รับไม่ได้ ไม่ได้ประโยชน์อะไร สำคัญคือการนำไปทำบุญแล้วอุทิศผลของบุญให้พวกในโลกทิพย์ คนเราทุกๆคนนั้นล้วนเคยทำบุญมาแล้วทั้งนั้น ให้ทาน รักษาศีล ภาวนา ในอดีตชาติที่ผ่านมา ถึงแม้เราไม่มีเงินซื้อของทำบุญในชาติปัจจุบัน แต่อย่าลืมว่าการอาราธนาพระพุทธคุณเพื่อดึงเอาผลบุญที่เราเคยทำในอดีตมาใช้ในการปัจจุบันย่อมทำได้ ดังนั้นเราดึงมาจึงเหมือนเรามีสมบัติมากมาย ข้าวปลาอาหาร ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย ที่ดิน ยานพาหนะ สามารถเบิกมา ซึ่งสามารถยกให้ใครก็ได้ แล้วเมื่อให้ไปแล้ว บุญเราไม่หมด ยิ่งกลับมาร้อยเท่าพันเท่า ยิ่งให้ ยิ่งขยายออก เราอุทิศผลเหล่านี้ให้ผู้ตกทุกข์ได้ยาก ผู้ตกทุกข์ในโลกทิพย์ได้แก่ใครบ้าง เปรต ผี สัมภเวสี อสุรกาย และผีต่างๆ ที่เขาเคยสร้างบาปไว้ จึงมาตกทุกข์ กว่าจะพ้นภพภูมิก็ยาก หากเราช่วยเขา แทนที่เขาจะเป็นผีไปเป็นร้อยปี เราอุทิศให้หนึ่งครั้ง เขาอาจจะหลุดพ้นไป เป็นเทวดาเลยก็ได้ พอเป็นเทวดาเขาก็จะกลับมาช่วยเหลือเรา ตามดูแลรักษาเรา หากเราอุทิศอาหารให้เขา ผีเขาก็ได้รับ ผลกลับมาอานิสงส์เราจะได้อาหาร และร่างกายที่ดีกลับมา หากเราให้อะไรเขา เราก็ได้กลับ ที่อยู่อาศัย ที่ดิน เสื้อผ้าอาภรณ์ ยานพาหนะ หากเราทำบ่อย กุศลจากการช่วยเหลือผีตกทุกข์ได้ยาก ซึ่งคือผู้ที่ลำบากมากๆ ให้เขานั้นได้พ้นทุกข์ อานิสงส์ก็เกิดกับเรามาก พอเขาเปลี่ยนภพภูมิเป็นเทวดาไป เขาก็ตามดูแล สงเคราะห์ช่วยเหลือเรา ดังนั้นหากเราไม่มีเงินแม้สักหนึ่งบาท ก็ทำบุญด้วยการยกบ้านให้คนอื่นได้ ก็คืออุทิศบุญนี่แหละ ให้เขา ผีเขาได้รับ เขาก็มีบุญ มีบ้านอยู่ มีอาหารกิน พ้นภพภูมิผี การจะให้ได้ผลมากก็คือ อุทิศให้เขาเป็นขอบเขต เช่น อธิษฐานว่ากายทิพย์ทุกกายที่อยู่รอบบริเวณหนึ่งตารางกิโลเมตร รอบๆที่ข้าพเจ้านั่งแผ่บุญนี้ การแผ่ล้อมให้ทั้งจักรวาล เขาได้รับยาก ไม่มีอานิสงส์แรง เท่าเราแผ่เจาะจง ตัวอย่าง คำอธิษฐานแผ่บุญเพื่อสงเคราะห์ผี สาธุ ด้วยเดชะ แห่งพระรัตนตรัย ขอให้บุญข้าพเจ้า ที่ได้ทำแล้ว ด้วยทาน ศีล ภาวนา และบุญกิริยาวัตถุสิบประการ ในอดีตชาติที่ผ่านมาทั้งหมด จนถึงการปัจจุบันนี้ โปรดแปรสภาพบุญทั้งหลายเหล่านั้น ให้เป็นน้ำดื่ม โภชนาหารทิพย์ ยารักษาโรค ปราสาทราชวัง ที่อยู่อาศัยทิพย์ ที่ดิน ที่สวนอุทยาน เสื้อผ้าอาภรณ์ภัณฑ์ เครื่องประดับกาย เครื่องยานพาหนะ ราชยานเวหนทิพย์ อีกทั้งเครื่องบันเทิงสำราญใจทั้งปวง เพื่ออุทิศให้แก่ ผี เทวดา และกายทิพย์ทุกกาย ที่อยู่รอบบริเวณ หนึ่งตารางกิโลเมตร รอบๆที่ข้าพเจ้า นั่งแผ่บุญนี้ ทั้งหมดทุกกาย สำหรับอานิสงส์ได้อานิสงส์สองทางก็คือ หนึ่ง ผลบุญที่เราแผ่ให้ผี แผ่อะไรให้ เราจะได้สิ่งนั้นกลับมา ในไม่นาน เพราะได้ช่วยคนตกทุกข์มากๆ สอง ผีที่มีสภาพดีขึ้น หรือเปลี่ยนภพภูมิ เขาจะตามดูแล รักษาช่วยเหลืองานต่างๆเรา มีบริวารมากขึ้น หมายเหตุ สวดมนต์ นั่งสมาธิทุกๆวัน รักษาศีลทุกๆวัน จากนั้นเวลาแผ่บุญก็แปรสภาพ แล้วอุทิศให้ เราก็จะได้บุญไม่ขาดเลย ได้สงเคราะห์ผู้ตกทุกข์ได้ยากด้วย อุทิศบุญให้ใช้ภาษาไทยง่ายๆ ส่วนใหญ่แล้วถ้าตรงกับวันอาสาฬหบูชา มาฆบูชา วิสาขบูชา ออกพรรษา เขาทำบุญกัน พระยายมท่านจะปล่อยผีมาให้โมทนาบุญ ได้บุญแล้วจะได้ไปให้พ้น ไม่ต้องเสียเวลาให้ท่านตัดสิน เป็นวิธีลดงานประเภทหนึ่ง มีปีละสามครั้ง ครั้งละสามวันเท่านั้น พวกผีก็ตะเวนหาญาติของตัวเอง อยู่ที่ไหน ถ้าวัดไหน ประเภท เป็นญาติก็ดี มิใช่ญาติก็ดี พวกเขาจะล้อมวัดเลย ถ้าวัดไหน ให้อิทังเม ญาตินางโหนตุ ก็ยืนน้ำตาเล็ดไป เพราะถ้าไม่ใช่ญาติก็ไม่ได้ อิทังเม ญาตินางโหตุ ขอผลบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย สุขิตาโหตุ ญาตโย ขอความสุขพึงถึงแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย บางคนก็ใช้ ยาตังเย ปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเต สะยัง ทานอันข้าพเจ้ากระทำไว้ดีแล้ว ขอญาติทั้งหลายจงอนุโมทนาด้วยเทิน คนไม่ใช่ญาติก็อดไป ฉะนั้นใช้ภาษาไทยง่ายๆ ผลบุญที่เราทำแล้วตั้งแต่ต้นจนบัดนี้ รวมทั้งผลบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในครั้งนี้ ขออุทิศให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว จะใช่ญาติก็ดี ไม่ใช่ญาติก็ดี เสวยสุขอยู่ก็ดี เสวยทุกข์อยู่ก็ดี ขอให้เธอทั้งหลาย จงโมทนา เราจะได้รับประโยชน์ ความสุขเท่าใด ขอให้เธอทั้งหลาย จงได้รับด้วย แค่นั้นแหละ ภาษาไทยชัดดี มัวแต่ไปอิมินาปุญญกรรมเมนะ ก็เจ๊งพอดี น้อมกราบในโอวาทธรรมคำสอนของครูบาอาจารย์ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณ และขออนุโมทนาสาธุ สำหรับผู้ที่เกี่ยวข้อง และมีส่วนในการจัดทำ เผยแผ่เรื่องราวดีๆแบบนี้ มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ